เข้าสู่สาระกันแล้วกันเข้าสู่สาระกันแล้วกันต่อไปนี้ ชัชชาติเอฟเฟกต์
โอ้โห มาเลยทั้งแลนสไลด์ทั้งเอฟเฟกต์เลยนะคะ
เมื่อวาน นักข่าว พยายามพยายามที่จะถามท่านนายกลุงตู่ของกระผม
อืม
ถามนายกลุงตู่เรื่องผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ปรากฏว่าประชาชน เทไปที่พรรคฝ่ายค้าน
ค่ะ
เทไปที่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล แทบจะทั้งสิ้นเลย
อืม ถ้านับคะแนนรวมนะ อืม ถ้าแบ่งกลุ่มแบ่งข้างแบ่งฝ่าย
ท่านนายกมองอย่างไรท่านนายกมีความคิดเห็นอย่างไรมันสะท้อนอะไรอย่างไรประมาณนั้นนะครับ
โอ้พยายามถามและถามจี้ท่านนายกด้วยไงเมื่อวาน
แค่คำถามแรก อาการก็ขึ้นหน่อยๆนายกก็รู้เริ่มขึ้นหน่อยๆแต่ก็ยังจี้คำถามเดิมอยู่นั่นแหละ
อืม นักข่าวก็จี้ต่อไม่ลดละ ยิ่งจี้อารมณ์ก็ยิ่งขึ้น หรือเปล่า
ไปชม
ไปดูกันเองแล้วกัน เชิญค่ะ
ก็เป็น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 ความก็เป็นประชาธิปไตยดีจ้ะ ก็เป็นการเลือกตั้งนะก็เหมือนการเลือกตั้ง ผู้เลือกตั้งยัง เรียกอะไร ทั่วไปอ่ะ นะนี่เป็นจังหวัดหนึ่งเท่านั้นเองนะในประเทศไทยนะก็เป็นความคิดเห็นของประชาชนความชอบพอของประชาชนก็ว่าไป นะตามกลไกของประชาธิปไตย รัฐบาลก็ไปก็ ก็ยินดีด้วยเป็นกำลังใจให้ นะก็ขอให้ทำงานสำเร็จเพราะทั้งนี้ก็ ก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนร่วมกันอยู่แล้วนะอืม ไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นอ่ะ มันไม่สะท้อนอะไรกับผมนี่ เพราะพรรคสมรัฐบาลผมพรรคประชารัฐเขาก็ไม่ได้ส่งใครลงเลือกตั้งไม่ใช่เหรอ อ้าวก็ประชาชนเขาเลือกหรือเปล่าล่ะ ประชาชนเลือกไหม อ้าวก็อยู่ที่ประชาชนเลือกไปเลือกก็เลือกประชาชน ก็ดูต่อไปนะว่าเลือกมาแล้วมันจะ มันจะทำอะไรได้ดีขึ้นไหมผมก็หวังให้มันดีขึ้นนะนะ แล้วทำไมอ่ะ ไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่มีฮะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยว ใครจะนิยมไม่นิยมก็ผมก็ทำผมเต็มที่แหละนะ โอเคนะ ไม่มีอ่ะ
แม่ เสียดายจริงๆเสียดายจริงๆ
คำแรกใช่ไหมคำแรก
เสียดายจริงๆผมเสียดายคำแรกนะ
อืม
ทำไมเหรอมันเป็นประโยคที่ให้ feeling ทางอารมณ์มากเหลือเกิน
อืม
เสียดาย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 ไอ้คำแรกเลยทำไมเหรอ
ทำไมเหรอ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของประชาธิปไตยเป็นการเลือกตั้งนะ
อืม
ทำไมเหรอ
อืม
นักข่าวถาม
อืม ถามใหญ่เลยเมื่อวานถามจี้
คนกรุงเทพเขาเทคะแนนให้กับพรรคฝ่ายค้านเขาเทคะแนนให้กับกลุ่มคนที่อยู่ตรงข้ามฝ่ายรัฐบาลมันสะท้อนอะไรมันบอกอะไร
อืม แต่ท่านนายกไม่สะท้อนนะอืม
ท่านนายกคำแรกเลยทำไมเลย
อืม
นะโอเคเอา
อ่ะ ดูกันต่อไปแล้วกัน